ผมบางครั้งผมก็เหนื่อย แต่ผมเหนื่อยไม่ได้ ถ้าผมเหนื่อยผมท้อ แล้วพวกเราจะไม่ยิ่งกว่าผมอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะทำต่อไปให้ดีที่สุด ผมก็ยืนหยัดตรงนี้นะครับว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ทำให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนทั้งเด็กผู้ใหญ่ คนสูงอายุอนาคตที่เกิดมาแล้วในวันนี้ และที่กำลังจะเกิดอีกวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ที่เขาจะจบปริญญาตอนอายุยี่สิบ มันต้องวางอนาคตประเทศไว้แบบนี้ ต้องวางเป็นขั้นเป็นตอน เติมใจให้กันจับมือกันให้เข้มแข็ง เดินหน้าไปด้วยกัน ทำให้บ้านเมืองสงบสุขเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจากนี้ไปเราจะต้องลดความขัดแย้งเราจะต้องหัวใจความรักความสามัคคีคืนมาความรัก รักตัวเองรักพ่อแม่รักครอบครัว รักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์ เราอย่านั่งรอเราต้องลุกขึ้นแล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมกับผม พยุงกันไปลากกันไปเข็นกันไปก็ต้องทำเพราะว่าเรามีศักยภาพมากมายประเทศไทยมีศักยภาพเยอะแยะ มีโอกาส แต่มีวิกฤตมาเสมอ เราอย่าทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาอีก ต้องไม่มีวิกฤตขึ้นมาอีกโดยเด็ดขาด ขอบคุณทุกคนขอบคุณในกำลังใจ ขอบคุณในความรักที่ให้ผมมาผมตอบสนองให้ท่านไม่น้อยไปกว่าที่ท่านให้กับผม ผมให้ท่านนั้นชีวิตและจิตใจ ผมจะยอมตายเพื่อแผ่นดินผืนนี้ แผ่นดินที่ให้ผมเกิด ให้ผมกินอยู่ให้ผมหลับนอน ให้ผมมีอาชีพ ผมต้องรักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้ให้กับลูกหลานของเราในอนาคต ใครจะไปกับผมไหม ยืนขึ้น ประเทศไทยจะไม่ล้มอีกต่อไป และผมว่าว่าหวังว่ากำลังใจนี้จะอยู่กับผมไป อีกนานเท่านาน อย่าเสียขวัญขวัญอยู่กับตัวกลัวอะไร ขวัญอยู่ที่ไหนขวัญอยู่ที่ที่หัวศีรษะ และขวัญอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ แผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครทรยศไม่ได้โดยเด็ดขาด เราจะต่อสู้เพื่อรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่